เพื่อนๆคะเรามาดูนาข้าวหลากสีที่เกษตรกำแพงแสนนะคะ ซุ้มทางเข้าไปดูแปลงนากันค่ะ เบื้องหลังนะคะ เป็นบันไดที่พาขึ้นไปชมแปลงนาค่ะว่ารูปร่างเป็นยังไง นี่ไงคะเพื่อนๆ ภาพรวมที่ออกมาจะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ